เดี๋ยวเวลาหลาเล่นโทรศัพท์ขึ้นโทร
โอ้ย
อีหยังพ่อกานต์ชัยห้าเด็กดาก
เออเดี๋ยวอย่างงี้ข้ามนี่แหละ
ป้าศิลปินดังมาเจอกัน
มันเรียนข้าวลำเลียง
สังทอง
ศิลปินมาเจอกันแม่
เขาบอกแล้วโอ้เออ
อุ้ยหนึ่งมาแรกเจอกันอ่ะ
หนึ่งแมลงนะเนี่ยหนึ่งแมลงกัน
ไปดัน
มาแรกเจอกันแล้ว
นะ
การ
ขอถ่ายรูปหน่อยด้วย
เออ
ใช่
จ้า
ไปดันจำปาได้ป่ะเนี่ย
ถ่ายรูปคู่นะ
ฮะ
ไปดันแห้งจำปาป่ะเนี่ย
จำปา
บ่
ผู้ปอบอกแล้ว
ไม่สังทองสิ
ปอบอกแล้ว
สังทองอย่างสังทองเจ้าของก็ไม่ได้ขึ้นคือเก่าไหม
เออ
จำปาก็ขึ้นฉากแรกคือเก่าสังทองขึ้นฉากแรกคือเก่าอยู่
ก็อย่าคืนลายอย่าแกล้งพ่อกานต์ชัย
เออเออนี่คือความจริงใช่ไหมนี่คือความจริงใช่ไหมที่พูดออกมาเนี่ย
ไม่ใช่ความจริงทั้งนั้นแหละ
คือบ่ขึ้นฉากสามสันคือบ่ถ่ายขึ้นฉากสาม
โอ
มัน้ดึกไงพรุ่งนี้เดินทางไกลนั่นนี่
คุณดู
ไกลอีกล่ะคอยเมื่อยอีกล่ะคอยแม่
โคราชโคราช โคราชบ้านเอง
เดินทางโคราชที่เมืองอื่นนี่ได้โคราชร้อยเอ็ด
พ่อราชบ้านเอง
พิจารณาเบิ่งเด้อ
จอหอเหมือนกับเคยไปวัดนี้น่ะ
เดินทางไกลบ่ไกล
ตำบลที่มานที่อะไรเนี่ย
ฮะเจ้าหัว
เออ จอหอ ตกใจ เธอคิดอะไรฉันไม่ได้คิดอะไรเลยดิ จอหอ
โอ้
เอาจอหอไปว่าอะไร
บัว
เอา จอหอแปลว่าอะไรมันมีเพลงอยู่ดิ
บัวบัวเว้า
เอา จบหกจอหอจบหก
แม่น
เอา อย่าง
ใจหายนะ
เออ
ใจหายโอ้ย
แต่ แต่
ไม่ได้ขึ้นขึ้นหลานดิสัตว์โอ๊ยใจหยังดอก
เธอเธอคืนมาจากไหนเอาเดี๋ยว
ไปแล้ว
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว สุดยอดเลย
เมียค่ะ
แองจี้แองจี้อยู่ไหนแองจี้อ่ะ
พี่เอ็กกี้
พี่เอกกี้กวาดบ้านถูบ้านอยู่จ้ะ
เพราะว่าติดหนี้พี่แองจี้อยู่เมื่อวานนี้เจ็ดร้อย
ขอโหลด
ที่นี่พี่หมอนอยู่แปดพัน
พี่พี่หมอมได้ไปแล้วไงเจ็ดร้อย
แต่รูปแบบจอหอ
เชิญค่ะพ่อ
เดี๋ยว
พ่อกาใจจะขับกูตาไป
ฉันบอกให้เธอ
เดี๋ยวพอนั่ง
ฉันตบเธอนะหมอนอิง
เจ๊เดียวค่ะ
ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้ว
ว่า
ให้บอกหมายเลขบัญชีมาเธอก็ไม่บอกมา
กระเป๋าใหญ่ๆนี่คือจะบ่มีเงินเนาะ มีแต่โทรศัพท์จิ
ของเอาไม่พี่
อุ้ย
อาเทศอาเทศนะ
เราเคลียร์จนเราหลงแล้วพี่
เดี๋ยวบ่แม่น
ไม่ไม่ไม่โอ้โอ้เป็นเศษใหม่ด้วยเนี่ยเอาถือไป
ขอโทษขอโทษค่ะขอโทษ
แอกกี้เอา มันฝากมาก พี่แตนสองร้อยก็พี่นิ่มนวล
พัดลม
สามสี่ห้าหกเจ็ดร้อยร้อย
หมวก หน้าหน้าใส่ไทยรูปหน้าใส่บังแดด
ของแม่แก้มห้าร้อย
พี่บอลถ่ายรูปให้หน่อย
ว้าวมาแล้ว
อุ้ยหมวก แม่แล้วเย็บหมวก
ใส่ด้วย
อุ้ยหมวกสวยอ่ะ หมวกสวยมากโอ้
เออเราเย็บเอง
โอ้สวยมากเลย ดูดีมากเลย
ที่ล็อกหน้าจอของเจ้า
พี่น้องตัวด่าง
ฮะ
มันที่ล็อกหน้าจอ
ใส่
ล็อกหน้าจอ
มันมันถูกไหมทางนี้น่ะเออถูกอยู่
ถูกค่ะ
ถ่ายไหมถ่ายไหม
มา
หนูไปถ่ายรูปให้ลูกหน่อย
มืดไปไหม เออมืดไปไหมขยับขยับมาลูก
อีหลาพาแม่เขามาพี่
ขยับมาพี่
มันถึงจะแจ้งนะ
พ่อหมอเมธี
พี่มอน
ได้จ้ะ
หนู นับตังค์นี้ให้พ่อห้าร้อย
อยากอยากถ่ายกับพี่หมอนอิงด้วยมาเข้ามา
นับห้าร้อย แก้ม
ได้ค่ะได้
ด้วยถ่ายกี่คนได้ไหมลูก
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ
อืม
สวัสดีจ้า
พี่หมอนอิงมาลูก
แก้มแก้มนับให้ไปแก้มห้าร้อย
อยู่ตรงไหนพ่อ
หนึ่ง สองสาม
นับเป็นบอ
โอเคค่ะ
ห้าร้อยได้จะนับหลายได้ขาดทุน
ยังไงเมื่อยบ่ เมื่อยบ่
นับนับแม่นะ มาเลย
พี่นิ่มนวลห้าร้อย
อุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
หกบอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่นิ่มหน่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยบ่คือดอกไอ้
โอ้ เดาบ่เป็นน้องมึง
เนาะ
บุกหวานมาแล้ว บุกหวานมาแล้ว
ก็เลยบ่ได้เห็นแม่แก้มขอบคุณค่ะ
ฮะ
เอาเอาขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
โอ้บ่เป็นตาได้ผัวดอก
เสืองามเลย
เอามาได้เราเอง
โอ้เสื้อสวย
เสือ
เสื้อยี่ห้อ
ที่เจ้าอยากได้นั่นแหละ
ใส่โอ
เสือยี่ห้อเกือบอีก
เสื้อยี่ห้อเดียวกันกับเกือบ
ก็เกิด
โอ้
คือได้มาเอื้อทาอยู่
เอา ปิดเทอมแล้ว
หนูปิดเทอมแล้วแย่
อ๋อ
หนูไปสอบไปยังเรียบร้อยไปแล้ว
แปลว่า ย่างน้ำกันตลอดแม่นบ่
ฮะ
เดินสายน้ำกันตลอดแม่นบ่จนกว่าเปิดเทอม
แม่นค่ะ แต่ว่าสองเดือน ใช่ไหม
จริงเหรอ
ไปหายหายไปเป็นเดือนเหมือนกันนะ
หายไปเป็นเดือนเลย
เสื้อ
เสื้อสวยโอ
เสื้อสว้ย
เวลา เอ็ม วี แอล
อุ้ยร้อนมากที่ตะแลเปียกเลยพ่อ
อะไรครับผม
เอาใส่ถุงนี้ลูก
โอ้ ครับผม ต้อง คุยกับพ่อโจ พ่อโจว่างอยู่
อ๋อพ่อโจอยู่ตรงไหน
นี่นี่นั่งอยู่นี่ครับไปไปเลยครับไปไป เนี่ยนั่งนั่งเลย ผู้หญิงพาไปสิผู้หญิง เอาไป เอาแล้วไปใส่เหรอ เอาแล้วยังอยู่นี่เมื่อกี้โอ้ได้นั่งอยู่พุ่นไป
ไปไปมองเก้าแล้วค่ะ
เออ เอายังไม่จบ จอหอ
อีหยังเนี่ยจอหัว
จอหอแปลว่าอะไร จอหอแปลว่าอะไร เออ แต่ว่าอุ้งอิงบวานะน่ะ
เจ้าหอแปลว่าใจหาย
แต่ว่าอุ้งอิงเราบอกว่าใจหายเด้
แต่รู้แล้วมันคืออย่าง
อยากกินบ่ กระบองปลาแดก
อุ้ยมะเขือมะเดือตัวนี้
เดียมาเดีย
เออ เพราะว่าสิบอกเจ้าว่าเอาบักเบี้ยใหญ่เจ้ามากินนะ
ปลาดกตัวทอนโปรตีนนี่
ก็ยังว่า บักเบี้ยใหญ่จะหา
นี่ยังล่ะ
เชิญค่ะมากิน
เชิญค่ะ
แม่ว่าเห็นแม่ก็ว่าผู้ไหนซองเนี่ยแว่นตาก็บ่ได้ใส่แล้วก็เป็นมั่วๆเนาะ
แม่จะบ่มีกระดาษทิชชู่
อุ้ยเหี้ยกินแล้วดูเจ็บท้องเลย
นี่แต่ก็จะหยาบคายเลยเอา
ห้องน้ำอยู่ใกล้เติบเลย
กินบ่
ห้องน้ำอยู่ไกลเติบนะ
เส้นอันนี้เปียกๆเลย
โอเคเออ
แต่ก็จะกินเป็ด
แต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ห้องน้ำเยอะอยู่
เออห้องน้ำไหลอยู่ห้องน้ำอยู่หลังนี่ดิ
โอ้ย เบิ้ง
โอเคโอเคมื้อนี้โอเคไป
มีรถห้องน้ำด้วย
โอเคไป
อ้าวโอเคยัง โอเคยัง
เออ
ไหนโอเค
เอาไหมเออ
ไหนโอเค
โอเค
เออ เหล็กเห็นเหล็กไหม
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดกันตะกี้เป็นเหล็กเบิด
นี่ยังเอา
เดี๋ยว
ให้พ่อถึกเหล็กนะ เอาไว้พ่อพ่อถึกเหล็กนะ
เออ
เร็วๆ เบิร์กอย่ากัดโจกขี่ไม่ไหมนี่
ว้า
เอาไว้พ่อเนี่ยเอาไว้พ่อเอานิ้วหน่อยมาไว้พ่อให้พ่อถึกเหล็กเอา
เดี๋ยว
ฟันดู
เอา
เดี๋ยว ผู้หญิง
อ่า
เวลาทำอะไรอ่ะสีแดงมันจะเป็นโชค จัดการเลย
โอ้ย
เอามือมา
เอามือมาเฉียงไทย
เอามือมาอีหลายจะเขียนหลายเด้อแม่ข้านกลับ
ยังนั่นกระต่ายบ่
โอ้อีหยังเนาะบัดนี้ ตีเอาเด้อบัดนี้
บ่ตีจังได
ตีเอา ตีเอา
คือเป็นที่ยากๆแท้งวดนี่
เออ
พ่อ
บ่มีเหล็กเลย
ไปตาแม่ตีบ่ได้นะลูก
ผมบ่มีเหล็กแต่ว่าเบิ่งเอา
เขียนเหล็กนะลูกเอ้ย
เอาแก้มเจ้าจอเจ้าเห็นเลขบ่อยู่
เออเห็นแต่หู อะไรนะ
สองตัวมะ
อีหยังก่อน
เออนั่นนั่น
เออนั่น
มันบ่เห็นดอก เอาดีๆ
ได้แล้ว
บอกหมดแล้ว
ลงยันให้
ลองยันไหน
ลงยันแล้วเปิดลงลายเส้นพร้อมเอาสิ
เอาสิเอาแม่เบิ่งออกว่าแม่
เขียนอีหยังได้ไหม
บ่เปลืองเงินดอกงวดนี้
ยกเกิน
ไม่หยังบู โอ้ยกล่องนี่มันหลบบ่ชัดต่อกล่องนี่
กองเจ้าคือมั่วแท้แม่
ต้องตัดมือเลยพี่น้องพวกนี้
ตัดมือออกกันน่ะ มันจะสีแดง
โอ้จะหัวกลับหางเข้ากัน กลับหัว กลับหัว
เอาอีกบ่ จัดการ
อย่าเขียนหลายอันแท้เอาเอาลองเขียนจักสองตัวให้แหน่
โอ้ยบ่ได้
บ่ได้บ่ได้อย่าไปเขียนอันนี้
เข้าใจ
โอ้ย ไปไปไปเออจับกล้องให้แน่จับกล้องให้แน่
อะไรนะ ไม่จับ
สู่บ่ สู่ สู่บ่ จับ จับเลย
ไม่จับกล้องไงวะเนาะ เอาเอา เอา
ใจว่าท่านมา
พ่อกานต์ชัยแม่น้ำลายเย้ยชุมหัวล่ะ
ของเธอน่ะเหรอจะพ่อ
พ่อลูกจะมีจอน
หยอกกันหยอกกันข้างข้าง ซอยเดียวนะ เออนะตัวซอยเดียว
เออไปเช็คท่าไป ไป
พ่อกานต์ชัย
เออจักจุดแล้วเกาจีนไหมเกาจีนไหม
โอ๊ย เขาเต้นเขาเออนะพี่บอยเลย
เอาเจ้าของเฮ็ดพ่อก่อนเลย
เจอแล้ว
ไปไปเจ้าเซ็ก
มาอีกแล้ว
เบอร์เบอร์กันผัก
เบิกกันนะเบิกกันนะ
มันก็ได้เอา เก็บขาเลยนะ
ไปเปลี่ยนไป เปลี่ยนไพ่ดิ เปลี่ยนไพ่ดิ
เป็นพี่พี่ชื่อยังไง
รวมจอน
พี่จอย
จอนจอน
จอน
ไปเข้าไปเช็คท่าไป อ่ะ ยัง โอ้ยมาเออ
บ้านเขา
เออ
เขาไล่ไปนึง
เนี่ย เฮ้ยเขาหวงบาทเขา
แฮปปี้มอร์นิ่ง
พี่ว่าหนูว่างูยิงลงกดขาพอกันใช่ไหม
ฮะ ไล่สดติ
น้องน้องอาจจะงุดงิด
โอ้ยเมื่อยโอ้ยบ่ไหวแล้ว
เมื่อย
เมื่อยเมื่อย
มันเห็นหลานหน้าตางาม
โอ้
ตกใจมันว่า
ส่งหมายเลขบัญชีมายัง
เมื่อไหร่
นั่น
ก็เลยสิว่าได้ใจกันว่าเทียมอันนี้
แล้ว เอาเงินสดประสัน
ก่อนบ่ก่อนบ่
ก็แล้วแต่
ไม่จ่ายหนูสักทีแต่ว่า
ไม่
พี่หมอ
การใช้น่ะ
อะไรหรอ
ไห้เลยวะ
เมื่อยเด้อเศร้าเศร้าหยอก
น้ำตาไหลโอ้ยหยอกกันจนน้ำตาไหล
เศร้าเด้อ
เมื่อยได้อพอกัน
เมื่อยคือกัน มือนั้นแห้งคักแลนไหมแลนอันถีบเข้าลงน้ำแล้วก็พักกันแลนโอ้เมื่อยคัก
เบียร์กับแปม
อืมอืม
สองจอย
โอ้อันนั้น
อ่ะ
เอียนนั่งอนุบาลอันเยอะใส่สุด
เช็คไม่เนียนบ่พัวขึ้นแหลก
แม่นจ้า
ให้รางวัลหลานแน่หนาเวทีอะลองสด
เออ
หลายลองที่สุดนะให้แน่เงินเหลือจะพันสองพันน่ะพอได้ค่าน้ำมัน
โอ้ยนี่นี่นี่เขาจดอยู่เขาจดอยู่
หลาบอกหยอกพอซื้อ โอ้ไงเถอะ
ตอบยายพวงเจ้า
มึงแน่
ฉันผิดอีหยังแม่หัวกระ
มึงแน่
ดิ
มาดิง
กินหอด
ใส่แว่นเหรอ
ยังไงพอกันใช่เรียบร้อยพอกันใช่ฮาเด็กอันนี้นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ